สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้อะไรทานข้าวกันคะ เย็นแล้วเนาะ จนเย็นนะยายเล็กเพิ่งมาจะมาเก็บข้าวเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรทานข้าวเนาะเย็นนี้ คิดดูก่อนเนาะ เพื่อนๆได้อะไรทานข้าวกันเนาะค่ะ เย็นเลยเนาะโอ้เป็นผม ไหนเนาะ หาไม่เจอหาไม่เจอ
พรุ่งนี้มันน่าเสียดายมากเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้ แล้วก็ทุกคนเลยนะ
คงจะอยู่ข้างนอกคงจะยังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงดังเนาะ เก็บข้าวก่อนคงจะ วันนี้ก็มีแกงขี้เหล็กไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนาะ ว่าจะไปตลาดนะเนาะ
ก็เอาไปสิมุกตลกมาแล้วครับ มุกตลกก็คือ มุกตลก
เสียงดังเนาะ
ตลกเกิน
ไม่ได้ไลฟ์สด หุงข้าวก่อน
เห็นตรงกันแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ
แล้วเราก็ค่อยคิดเมนูนะคะ
กินแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรทานเนาะวันนี้นะ คิดก่อนนะคะ